นี่มีปัญหาครับ
ฮะ
มีปัญหาอีกเลย
ปัญหามาเอาฟัง ปัญหามาไงอีก
อันนี้ เขาถามมาจากประเทศอิสราเอล
เดี๋ยวว่าไงฟัง
เป็นเรื่องที่คุณแม่เขาภาวนา
คุณแม่เขา
คุณแม่ภาวนาลูกถามมาแทน
เอาว่าอ่านขึ้นไปนี่จะเข้า
คุณแม่ฝากถามมาว่า เวลาท่านนั่งสมาธิ ท่านจะเกิดขนลุกสู้บ่อยมาก เป็นสภาวะใดครับและท่านยังบอกอีกว่า ท่านน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ท่านก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร คุณแม่ท่านเคยปฏิบัติมานานหลายปีแล้ว
ให้เอานี่นะเอายุตินี้ก่อน มันขนลุกสู้คือความปีติยินดีจากการภาวนาให้จับจุดคือการภาวนานั้นอย่าปล่อยวางเข้าใจไหม
ครับครับ
มันจะลุกไปไหนให้มันลุกเอาว่าไป
ท่านเคยปฏิบัติมานานหลายปีแล้วท่านเคยเล่าว่า ท่านปฏิบัติจนตัวลอยได้ท่านบอกว่าลอยจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่นิมิตท่านบอกว่าลอยขึ้นประมาณ1
นั่น
ศอกจนท่านตกลงมา
เท่าไหร่ หนึ่งศอก
1 ศอกครับ จนท่านตกลงมาในสภาพขาขวายังคุกเข่าอยู่เลยเกิดขึ้นเมื่อเกือบ20 ปีแล้ว และท่านก็ไม่เคยทำได้อีกเลย ท่านไม่ทราบเรื่องการปฏิบัติมากนัก ได้แต่นั่งภาวนาพุทโธกับสวดมนต์อย่างเดียวโดยท่านไม่มีความรู้มากนักในเรื่องการปฏิบัติ ขอรบกวนขอคำแนะนำจากหลวงตาด้วยครับ
ให้ <coughs> ไม่ภาวนาพุทโธให้ติดกว่านั่นนะ การตัวลงตัวลอยมันเป็นเรื่องความปีติปีติมีหลายประเภทแบบตัวลอยก็มีอันนี้มันก็มีอยู่แล้วเป็นกิ่งก้านของการภาวนาของเราเราอย่าปล่อยหลัก อันนี้เป็นอาการมันมีเกิดได้ระงับไปได้หายไปได้อันนี้ส่วนจิตที่รับการอบรมด้วยดีนั้นความสงบร่มเย็นนี่จะไม่หายจะหนาแน่นขึ้นภายในใจสิ่งเหล่านี้เป็นอาการภายนอกเข้าใจเหรอ
ครับ
ไม่ให้เป็นอารมณ์กับมันนักมันเป็นอะไรก็ช่างมันแต่อย่าลืมพุทโธภายในใจถือหลักพุทโธไว้ให้ดีเข้าใจไหม
ครับ
ไม่ให้เป็นอารมณ์กับมันนักมันเป็นอะไรก็ช่างมันแต่อย่าลืมพุทโธภายในใจถือหลักพุทโธไว้ให้ดีเข้าใจไหม เข้าใจยัง
ครับถ้า ไม่บอกเขาถ้าเขาลอยอีกทำไงฮะถ้าเขาพุทโธพุทโธไปแล้วตัวลอยอีกให้ทำไงเปล่าครับ
เฮ้ มันจะขึ้นฟากจรวดให้มันไปหลวงตาบัวจะจับหางดึงลงมาเอาเข้าใจไหมไปให้มันไปเถอะว่าหลวงตาบัวจะจับหางมันดึงลงมาก็ลูกศิษย์หลวงตาบัวมันเก่งกว่าครูไปไหนว่า เข้าใจ เอาว่า
อันนี้คนที่สองครับ